สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปขูดหวยในราคา ห้า ดอลล้ำหน้ามากนะทุกคนเพราะว่าราคา lottery มันขึ้นเนาะแล้วเราก็เลยแบบ เจอแต่แบบ แบรนด์เก่าๆแล้วอะเราอยากได้แบรนด์ใหม่ๆมา อ่า โชว์ให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยที่อยู่ในต่างแดนทุกคนได้รับชมหรืออยู่ในทางไทยนะคะ lottery number นี้บอกว่า My lottery dream home นะอ่าตัวนี้ถ้าถูกนะคะถูกถึง หนึ่ง ล้านเลยนะคะทุกคนนะเราก็มาดูว่า number ของเราเนี่ยมันมีอะไรก่อนจะเข้าไปรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะตรงนี้อ่าบอกว่า หนึ่ง ล้านนะคะ ตรงนี้บอกว่าอ่าตัวนี้ถึง หนึ่งแสนนะคะ ทุกคนถึง หนึ่งแสนดอลเนาะถ้าถูกตั๋วตัวนี้นะคะถึง หนึ่งแสนดอลเลยนะคะอ่ารถ ทำคลิปนี้นะคะคลิป lottery เพื่อเป็นแนวทางเพื่อไกด์ให้กับคนไทยที่อยู่ในต่างแดนนะคะ ที่เขาอยากเสี่ยงดวง lottery lottery เป็นของ New Mexico อเมริกานะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ทุกคนรถทำคลิปนี้ก็หวัง ว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เพื่อจะไกด์คุณได้ว่าในการเล่นมันเล่นยังไงนะคะอ่า ไม่ได้เชิญชวนให้ทุกคนมาเล่นนะคะ แต่ถ้าว่ามีคนมาเล่นแล้วอยากจะรู้ว่ากติกาในการเล่นเล่นยังไงนะคะอ่าเพื่อเป็นไกด์นำทางนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะทุกคนอ่า winning number มีตั้งกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้ามีหมายเลขห้าตัวนะคะทุกคนจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะอ่า ได้ลุ้นมากขึ้นนะคะ หมายเลขแรกเนาะ หมายเลขสองนะคะ อันนี้อะไรเอ่ยนะคะ ขอขูดไปเลยนะคะอ๋อเป็นบาร์โค้ดสแกนนะคะอ่าหมายเลขต่อมาเป็นหมายเลขสิบสองนะคะ หมายเลขสองกับหมายเลขสิบสองหมายเลขสามสิบเก้า หมายเลขสามสิบหก หมายเลขต่อมาหมายเลขสามสิบสองนะคะ มีด้วยกันห้า number นะคะโอ้ได้ลุ้นอีกแล้วนะคะอ่าดูซิว่าเราจะได้ไหมนะคะอ่าห้า number ด้วยกันเนาะมาตัวแรกมีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ามีทั้งหมดยี่สิบ อันนะคะที่เราจะต้องขูดนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาขูดตัวแรกกันเลยนะคะ ว่าเราจะได้หมายเลขตามข้างบนไหมยี่สิบมีไหมนะคะ ดูว่ายี่สิบมีไหมอ่ายี่สิบไม่มีนะคะ ทุกคนยี่สิบไม่มีนะคะ ข้างบนมีแต่สองนะคะอ่าขอขูดตัวนี้แล้วกันนะคะ เราสามารถที่จะเลือกขูดได้อ่าหมายเลขสิบเก้ามานะคะ มีแต่สามสิบเก้านะคะอ่าตัวต่อมานะคะ หมายเลข ยี่สิบหก มีแต่สามสิบหกนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าตัวต่อมานะคะ หมายเลขสิบสี่อ่าไม่มีนะคะ ขูดต่อไป หมายเลขยี่สิบเจ็ดไม่มีนะคะทุกคน โอ้ย หมายเลขสิบสามมีแต่หมายเลขสิบสอง อ่าหมายเลขสิบห้า ไม่มีนะคะทุกคน ขูดต่อไป หมายเลขสิบเจ็ด อ่าไม่มี หมายเลขสามสิบแปดมีแต่สามสิบหกนะคะ อ่าใกล้เคียงหมายเลขสิบหกมีแต่สิบสอง หมายเลขหกเลขเดียวมีแต่สองอ้าวทุกคนมันไม่มี <laughs> หมายเลขต่อมาสามสิบมีแต่สามสิบสองนะคะ หมายเลขเอ้ย หมายเลขสามมา มีแต่หมายเลขสองเอ๊ะมันชักยังไงแล้วนะ เอ่อ หมายเลขยี่สิบเก้ามานะคะ ไม่มี สามสิบห้าโอ้ยหนอมาสามสิบหกกับสามสิบสอง หมายเลขเก้ามามาแต่หมายเลขสองนะคะ โอ้ยโดนกินลาบคาบอีกแล้วละมั้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมายเลขยี่สิบสาม <laughs> มีแต่สามสิบสอง เอ๊ะ หมายเลขสิบเอ็ดมีแต่หมายเลขสิบสองโดนกินแล้วเหรอเนี่ยห้าดอลเนี่ยทุกคนเอ้ยหมายเลขสิบแปดนะคะ ไม่มีนะคะ อันสุดท้ายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมายเลขยี่สิบแปด <laughs> โดนแดก <laughs> ลาบคาบ เออ โดนแดกลาบคาบนะทุกคนไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ คือเราไม่มีหมายเลขเหมือนข้างบนเลยนะคะอ่าเราไม่มีหมายเลขเหมือนข้างบน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องดูจำนวนเงินก็ได้นะ <laughs> เจ็บใจ <laughs> เอออ่า My lottery dream home ทำรถเจ็บมากนะคะห้าดอลนะ ทำรถเจ็บสุดๆเลยนะ <laughs> ไม่มีนะคะทุกคน เจ็บใจมากนะคะ แล้วก็ มันไม่มีนะคะทุกคนนะกติกาในการเล่นนะคะนะ ถ้าคุณมีอ่าอ่านกติกาในการเล่นด้านล่างนะคะเขาบอกว่าถ้าคุณมีกุญแจนะคะอ่าซึ่งมันมีกุญแจแบบเดียวกัน ถ้าไปโดนแบบ ห้าเอ็กซ์ หรือไปโดน สิบเอ็กซ์ คุณจะได้ ห้า เท่า สิบ เท่านะคะ ตัวนี้เนาะอ่าให้ได้ ห้า เท่า สิบ เท่านะคะ ตัวนี้มันไม่มีกุญแจนะคะ ถ้ามีกุญแจตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องมีกุญแจตรงนี้เนาะแล้วราคาจะราคาเงินมันจะบอกอยู่ด้านล่างนี้นะคะอ่าราคาเงินมันจะเขียนบอกเราอยู่ด้านล่างนี้ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะคะ สมมติว่าตรงนี้มันมีกุญแจนะคะ แล้วตรงนี้มันเป็นกุญแจเนาะแล้วราคามันจะบอกอยู่หนึ่งร้อยดอลนะคะอ่ามันจะบอกค่าอยู่ที่หนึ่งร้อยดอลเนาะอ่าถ้าสมมติว่าตรงนี้มันเป็น ห้า เอ็กซ์ นะคะอ่าแล้วตรงนี้มันขึ้นว่า ห้า เอ็กซ์ เนาะแล้วมันก็จะเป็นราคาบอกอย่างนี้นะคะหนึ่งร้อยดอลนะก็อ่าได้ห้าร้อยนะคะก็ได้ห้าร้อยนะก็ได้ห้าเท่านะคะตรงนี้เนาะนะคะในกติกาการเล่นนะคะถ้าตรงนี้มันมีสามสิบสองตรงนี้เป็นสามสิบสองราคาก็บอกที่หนึ่งร้อยนะคะเราก็ได้หนึ่งร้อยตรงนี้มันเป็นสามสิบหกตรงนี้ก็บอกว่าสามสิบหกนะคะหมายเลขบอกข้างบนว่าสามสิบหกข้างล่างบอกเป็นหนึ่งร้อยเราก็ได้หนึ่งร้อยนะคะอย่างนี้นะคะกติกาในการเล่นของตัวนี้นะคะอ่าเขาให้มาตั้งห้า number นะคะแต่ดูสิทุกคนยี่สิบ number ไม่โดนสักอันนะคะโดนแต่ข้างเตียงนะคะทุกคนไม่โดนใกล้เลยนะคะไม่โดนไม่โดนนะคะโดนแต่ใกล้เคียงเนาะอ่าตรงนี้นะคะกติกาในการเล่นเราก็สมมุติให้แล้วเนาะอ่าถ้าเป็นกุญแจตรงนี้ก็ต้องเป็นกุญแจนะคะแล้วราคามันก็จะบอกตัวอยู่ตรงนี้นะคะว่าเราจะได้เท่าไหร่ตรงนี้เนาะอ่าโอเคไหมคะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะวันนี้ อ่า lottery My Lottery Dream Home นี้ทำรถเจ็บแสบมากนะคะห้าดอลหายไปกับตาเนาะ อ่าไม่ได้นะคะทุกคนไม่ได้เนาะ ถ้าใครอยู่อเมริกาหรืออยู่ในต่างแดนอยากจะเสี่ยงแล้วเจอแบบเดียวกันนะคะ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้คุณไม่ผิดหวังนะคะคุณได้รู้และเข้าใจกติกาในการเล่นแน่นอนนะคะ เป็นไกด์นำทางให้คุณนะคะเพื่อคุณได้ศึกษาว่าเฮ้ยมันถูกยังไงนะคะเพื่อคุณแบบว่าคนไทยอ่ะเข้าใจอยู่แล้วนะคะบางคนเนาะเขาอังกฤษไม่ค่อยเป๊ะแล้วเขาไม่อยากไปเสียไก่นะคะเออเขาไม่อยากไปขายไก่เนาะเขาจะต้องไปศึกษาก่อนว่าฉันถูกชัวร์แน่นอนนะคะอ่าพอไปที่เคาน์เตอร์แล้วเขาสแกนเงินให้คุณนะคะเขาจะไม่ตอบคุณกลับมาว่า sorry uh, excuse me uh, this ticket this ticket is not uh, uh, it's not won นะคะเอ่อ you not winner นะคะคุณจะได้ไม่หน้าแตกกลับมานะคะตรงนี้เนาะอ่าหลายๆคนก็อยากจะรักษาหน้าของตัวเองนะคะอ่าเราทำคลิปนี้ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับอ่าคนไทยนะคะที่อยู่ในต่างแดนและอยากเสี่ยงโชคเหมือนกับเรานะคะอ่าเพื่อเป็นไกด์นำทางให้กับพวกคุณได้ตรงนี้นะคะถ้าคุณเข้ามาคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะยังไงก็ไปแล้วนะคะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ